ฝนตกแล้วนะทุกคน ฝนตกแล้วรีบสร้างบ้าน
นี่แล้วก็นี่เลยครับผมโอ้โหเราไม่มีเชือกนะครับ ร้อยด้วยเถาวัลย์นะครับละเอียดยิบทุกตารางนิ้วนะครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมทอ Jungle Creative นะครับวันนี้ผมก็มากับแขกรับเชิญอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือแม่ของทอสนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับแม่
เรามา ทำบ้าน ไม่ใช่อะไรอ่ะ
<laughs> โอเคนะครับสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้พาพี่หญิงเนี่ยไปเอาชีวิตรอดเบื้องต้นในป่านะครับซึ่งผมก็มีอุปกรณ์อย่างจำกัดให้พี่หญิงไม่ว่าจะเป็นไฟชีตเนาะแล้วก็มีดรวมถึงแท่นจุดไฟแมกนีเซียมนะครับวันนี้ ก็เป็นตาของแม่ละดูซิว่าถ้าแม่มีอุปกรณ์เหล่านี้แล้วแม่ต้องมาอยู่ในป่าลักษณะแบบนี้แม่จะมีเทคนิคและวิธีการในการรับมือยังไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างที่พักแล้วก็ การก่อไฟหรือการหาทำเลต่างๆมาเดี๋ยวผมก็จะเอาอุปกรณ์ให้แม่นะครับ นี่ผมก็จะส่งมอบให้แม่ต่อ แบบรับปริญญานะครับ แล้วก็นี่แท่งแมกนีเซียม
โอเค
แล้วก็นี่ครับโอ้โห นี่ก็คือมีดที่ผมจะให้แม่ ทำภารกิจวันนี้นี่ก็คือนี่นะครับ
โอ้ โห
โอ้โห
ใหญ่ขนาดนี้เหรอเนี่ย
<laughs> นี่ครับเมื่อเทียบกับตัวแม่นะครับใหญ่มากนะซึ่งบอกว่ามีดไซส์นี้เนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่องของการตัดไผ่นะครับหรือว่าในการใช้ชีวิตในป่ามาก เพราะว่าเวลาเราตัดฟืนเนี่ยมันจะทำให้ เราไม่เหนื่อยมากแต่ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับเพราะมันคมจริงๆนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยว ให้แม่ เลือกดูทำเลว่าบริเวณนี้เนี่ยแม่จะอยู่ยังไงแล้วก็จะรับมือยังไงนะครับป่ะ ดูกันแม่มา
ทุกคนถ้าอยู่ในป่านะยุงเยอะขนาดนี้นะยุงเยอะมากเราทำอะไรไม่ได้เราต้องเก็บใบสัตว์เสือนะคะ ใบสัตว์เสือแบบนี้นะคะ มาขยี้แบบนี้ ก่อน
อ๋อแม่ทำอะไรเนี่ย
ให้มันได้นะ ยุงเยอะเอาใบสัตว์เสือมา
อ๋อ
ขยี้ทายุงก่อน
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วครับก็เหมือนที่ผมบอกทุกคลิปนะครับถ้าเราอยู่ในป่าแล้วก็
ใช่
ยุงเยอะนะครับเราสามารถที่จะเอาใบสับเสือมาขยี้
ใช่ ยุงเยอะมาก
แล้วก็ทาตามตัวได้นะครับเพื่อป้องกันยุง ทาตามเสื้ออย่างเงี้ย
ใช่
มันป้องกันได้
มันเจาะเสื้อไปถึงเนื้อเราได้เลย
ใช่
เสื้อมันบาง ฝนตกแล้วนะทุกคน ฝนตกแล้วรีบสร้างบ้าน
ในขณะนี้นะครับทุกคนแดดออกนะแต่ฝนก็ตก มาแม่ ถ้าฝนตกแบบนี้เนี่ยแม่จะมีวิธีรับมือยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะไม่ พูดอะไรเยอะนะให้แม่ลองคิดเองแล้วลองทำเองว่าจะมีวิธีรับมือยังไง ฝนตกแบบนี้แม่จะทำไง
มุงหลังคากัน
โอเคนะครับเราอยู่ป่านะครับผมบอกว่าเราต้องแข่งกับเวลานะครับเราไม่มีเวลามาทำให้สวยนะขอให้ได้อยู่ได้ก็พอแล้วนะครับผม ตอนนี้แม่ก็อยู่ในขั้นตอนการ ขุดฝอยนะครับแม่ ก่อนอื่นเนี่ยผมขอถามแม่ก่อนว่าองค์ประกอบในการจุดไฟนะครับในป่าเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง
ฝนตกอย่างนี้นะ ต้องมีไม้แห้ง แล้วก็ต้อง ขูดฝอย
ขุดฝอย
แล้วก็ ใช้ไม้ ถึงเสี่ยง
<laughs>
แล้วก็ ถึงจะติดเพราะว่ามันชื้น
อ๋อ
ป่ามันชื้นมาก
โอเค ใช่เพราะทุกคนสังเกตดูบริเวณนี้ครับตรงพื้นเนี่ยสังเกตดูว่ามันค่อนข้างจะ ชื้นแฉะนะครับถ้าเราไม่เตรียมอุปกรณ์หรือไม่เตรียมเชื้อไฟที่มากพอนะครับโอกาสที่ไฟจะติดเนี่ยมันก็น้อย ซึ่งผมอยู่ป่ามา2 ปีนะครับผม ค่อนข้างจะประสบปัญหาเหล่านี้บ่อยมากๆถ้าเราเตรียมเชื้อไฟน้อย โอกาสที่กองไฟมันจะดับมันก็สูงมากนะครับฉะนั้นแล้วนะแม่ ต้องเตรียมเชื้อไฟเยอะๆนะแล้วก็ฝอยเนี่ยเอาเยอะๆเลย ต้องมีฝอยแล้วก็มีเชื้อไฟขนาดเล็กด้วยนะครับมันถึงจะติดนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่จะก่อไฟติดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับหลังจากที่แม่ขุดฝอยเสร็จแล้วนะครับก็ต้องมีเชื้อไฟขนาดเล็กนะครับผม เพื่อที่จะทำให้มันติดได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือขนาดกลางนะยังไม่ถึงว่าเล็กนะแม่มันจะไม่ติดยังใหญ่เกินไป
ใช่
แล้วก็ไม้ไผ่นะครับต้องเลือกไม้ไผ่ที่ แห้งด้วยนะครับไม่งั้นแล้วก็มันจะไม่ติด นะนี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะแห้งนะครับผม
ใช่
แล้วก็ฝอยที่เอามา จุดไฟนะครับต้องเป็นฝอยที่แห้งด้วยนะครับสังเกตดูนะครับข้างในนี้จะแห้งๆนะไม่เปียกไม่ชื้นนะครับถ้าเปียกชื้นเนี่ยจะทำให้ฝอยมันไม่ติดนะครับผม
ดูนะจะก่อไฟตรงนี้นะ ก่อไฟด้วย อะไรวะตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร
แท่งแมกนีเซียม
เทไม่ถึงเสียง
<laughs> ไหนแม่พูดอีกครั้งหนึ่งสิ
เทไม่ถึงเสียง
<laughs> แท่งแมกนีเซียม
หนูก็ไม่พูดไม่เป็นนะ
อ๋อเนี่ยครับเหตุผลที่เราต้องก่อไฟติดกับก้อนหินหรือว่าผนังหินแบบนี้เนี่ย มันก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าจะทำให้มันอุ่นนะครับ มาให้แม่จุดไฟก่อนนะ
ดูนะจะจูบไม่ถึงเสียงนะว่าจะ ติดหรือเปล่าดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ติด ติดแล้ว
ว้าว
เก่งจังเลย
สุดยอดอ่ะเชื้อไฟขนาดกลางนะครับขนาดเล็กนะใส่เข้าไปเลยแม่ เพราะเขาใส่มันจะดับนะ ประมาณนี้
โอ้ยทำดีๆทำไมง่ายจัง
พอ เริ่มเป็นนะมันก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่สำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยทำนะก็อาจจะยากนิดหน่อยนะครับ โอเค มาตอนนี้ก็ได้กองไฟแล้วแม่
ใช่
เดี๋ยวให้แม่ทำที่พักต่อเลยแล้วกันนะครับก็ได้ไปตัดไผ่เนาะ
โอเค
มาทำคานแล้วนะ ไปแม่ลุยต่อ
ลุย
ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนการผ่าไม้ไผ่นะครับซึ่งขั้นตอนนี้มันต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ถ้าเราเผลอ ไม่ระวังนะครับ เราจะโดน2สิ่งนี้ก็คือ1คมมีดแล้วก็2นี่ครับ ไม้ไผ่เนี่ยมันจะมีความคมมากๆเราต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับผม เห็นไหมต้องค่อยๆนะครับอย่าใจร้อนนะครับผม เพราะมันคมมากจริง ค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับ นี่ ต้องระวังนะครับ อันตรายมาก พอถึงระดับนี้ก็พอก่อนนะครับแล้วก็ ดึงได้เลยนะครับโอเค ประมาณนี้นะต้องผ่าครึ่งหนึ่งนะครับ ให้มันเป็น4ส่วนนะครับผม เอาละครับตอนนี้ที่พักของแม่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แม่จะทำที่พักลักษณะแบบไหนนะครับผมโดยก่อนอื่นนะครับให้ดูตรงนี้ก่อนก็คือกองไฟนะครับเหตุผลนะที่เราต้องก่อไว้ ใต้หินแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลากองไฟมันร้อนใช่ไหมครับก้อนหินมันจะเก็บความร้อนได้ดีมาก จะทำให้บริเวณโดยรอบนะมันจะอุ่นไปหมดนะครับผมนี่คือข้อดีของการก่อไฟแบบนี้นะครับผมมาดูดีกว่านะครับ นี่แล้วก็นี่เลยครับผมโอ้โหเราไม่มีเชือกนะครับ ร้อยด้วยเถาวัลย์นะครับละเอียดยิบทุกตารางนิ้วนะครับผม วางด้วยแคร่ไม้ไผ่นะครับหาร4นะครับใน1กระบอกเนี่ยเราจะผ่าเป็น4ส่วนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันจะแข็งแรงกว่าใช้เป็นไม้ฟากที่เราผ่านะครับผม มาแม่เป็นไงบ้างข้างบนนะครับสบายดีไหม
สบายดีน่าอยู่มากน่านอนมากเลยเห็นไหม แข็งแรงด้วยเห็นไหม
ว้าว บอกเลยว่า
เนี่ยโอ้
มันกันฝนได้แทบจะ 100% นะครับเพราะไฟเรามีไฟชีตเนาะ
ใช่เนี่ย100% เลย
มาครับเดี๋ยวเราขึ้นมาดูข้างบนกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโหผมชอบตรงนี้มากนะครับเถาวัลย์เนี่ยสวยมาก เรียงร้อยไปนู่นเลยนะครับผม มาผมจะขึ้นไปข้างบนนะ ตัวนี้นะผมขึ้นบันไดนะครับไม่มีบันไดนะขึ้นประมาณนี้ ชุบ นี่นะเรามาอยู่กันสองคนบนนี้นะครับ ถามว่า สบายไหมโอ้โหแม่
สบาย
สบายจริงๆนะ
อืม
เดี๋ยวลองสาธิตนอนให้ทุกคนดูหน่อยว่ามันนอนยังไง ซึ่งก็จะนอนประมาณนี้นะทุกคนเอาหมอนตัวนี้เป็นหมอนนะกันนะแม่ โอ้โห สบายกว่านี้ไม่มีแล้วครับผมจะนอนตรง้นี้นะครับ
โอ
นี่ นอนได้สองคนนะครับทุกคนสบายมากนะครับ
นอนได้สบายเลยเนี่ย
ว้าว ให้ทุกคนมาดูมุมนี้ครับ บอกเลยว่า ถ้าฝนไม่ตกนะครับมันจะชิลมากนะแม่
ใช่
แล้วก็บรรยากาศในป่าแบบนี้นะครับเย็นสบายมาก
ดีมากเลย
โอ้โห
ฝนตกก็กันได้อยู่ได้
สบายนะ
สบายมาก
นอนได้สองคนชิลๆนะครับ ว้าว นี่คือข้อดีของการที่เราเอาอุปกรณ์มานะครับ ถ้าเราเอาอุปกรณ์มาเราก็จะอยู่ได้แบบมีประสิทธิภาพก็คือกันฝนได้ แต่เราต้องประยุกต์ใช้นะแม่
ใช่
ถ้าเรามีแค่ไฟชีตแต่ถ้าเราไม่มีจินตนาการที่จะทำลักษณะแบบนี้เราก็อยู่ป่าได้อย่าง ลำบากแต่ถ้าเราสามารถที่จะจินตนาการได้นะครับสร้างประมาณนี้นะครับเอาไม้ไผ่มาวางเป็นลักษณะแคร่ลักษณะแบบนี้เนี่ย
ใช่ อืม
เราก็อยู่ป่าได้อย่างปลอดภัยยกสูงนะครับแล้วก็มีไฟชีตนะครับ
ใช่แล้ว
เป็นไงบ้างแม่ครั้งนี้ถือว่าได้ประสบการณ์มากขึ้นไหมครับ
ได้ประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็ทำได้ดีกว่าเดิมเยอะ
ใช่ผมเชื่อว่าถ้าหลายๆคนนะครับที่ติดตาม
ใช่
ผมกับแม่มาทุกคลิปเนี่ยจะสังเกตว่าแม่ผมมีความคล่องมากขึ้นนะครับในการที่จะตัดไผ่หรือจะมัดเถาวัลย์เนี่ยก็เก่งมากขึ้นเพราะว่าเรา
ใช่ ใช่
อยู่กับมันและเราคุ้นเคยกับมันมากขึ้นใช่ไหมครับทำให้เราเก่งขึ้น
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ว่า ถามว่าทั้งหมดนี้แม่ทำไหมก็คือประมาณ 80% นะครับก็ยังคงมีผม่
ใช
คอย support แต่ถ้าหากว่า
ใช่
แม่เองหรือว่าคนดูทุกคนนะครับต้องมาหลงป่าลักษณะแบบนี้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องทำดีขนาดนี้ก็ได้ครับให้เราพอนอนได้
ใช่เลยค่ะ
แล้วก็พออยู่ได้คนเดียวนะครับก็จะทำให้เรา save แรงแล้วก็ อยู่ป่าได้อย่าง มีประสิทธิภาพ
ใช่ใช
ไม่เหนื่อยไม่แย่เกินไป่นะครับแล้วก็หนึ่งเหตุผลนะที่ผม สร้างที่พักลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้ทุกครั้งเนี่ยเพราะว่ามันง่ายในการที่จะทำแล้วก็ใช้ทรัพยากรน้อยนะครับ
ใช่
ซึ่งถ้าคนที่เข้าป่าบ่อยๆเนี่ยจะเข้าใจแต่ถ้า คนที่ไม่ค่อยได้เข้าป่าเนี่ยก็จะคิดว่าโอ้ยทำแบบเดิมอีกแล้วแต่จริงๆแล้ววิธีนี้ดีที่สุด
ใช่แล้วแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยแล้วก็ไม่ใช่ยากด้วย
มันต้องใช้เวลานะครับแล้วก็รู้จักใช้ทรัพยากรให้ถูกต้องแล้วก็จะมีประโยชน์สูงสุดนะครับผม
ใช่ ใช่
โอเคนะครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Jungle Creative ผมบอกว่าคลิปต่อไปนะครับผมจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับจะมานอนจริงๆดูว่ามันจะตอบโจทย์เราไหมในกรณีที่เราต้องมาอยู่ป่าแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าสร้างแล้วเราจะไม่มานอนนะครับเราสร้างเสร็จเราก็ต้องมาทดสอบทุกคนดูว่ามันจะตอบโจทย์จริงๆหรือเปล่า ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นก็รอดูใน EP ต่อไปนะครับ มาประมาณนี้นะแม่นะ
ใช่ประมาณนี้
ถือว่า สบายมากแล้วก็ตอบโจทย์จริงๆนะครับ
ใช่โอเคมากเลย
โอเคก็มีอะไรจะบอกกับ FC ไหมครับ
ก็ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่าน ที่ติดตาม
รับชม
ตลอด ติดตามร้านช่อง Jungle Creative นะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย